สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.D ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา จัดการกับทุเรียน ขั้นเด็ดขาดครับ ตัดแต่งทุเรียน อีกหนึ่งครั้งครับผม ครั้งสุดท้าย ดูนะว่าผมจะ กล้าไหม นะครับ จะตัดหลายรอบแล้วครับผม น้องๆเขา อย่าตัดเลยอย่าตัดเลย เสียดายโตแล้ว แต่ถ้าไม่ตัดแล้ว โอกาสมันก็จะร่วงสูงนะครับ โอกาสร่วงสูง นะครับ รู้สึกว่าใกล้จะร่วงแล้วด้วยครับเนี่ยไม่ต้องตัดก็จะร่วงแล้วนะ ฮะ ก็ต้องสลัดอยู่แล้ว เอาออกช้าก็เสียเวลาให้ลูกคนนี้โตดูฮะโตฮะ โตใหญ่กว่าขวดโค้กใหญ่นะครับผม ขวดโค้กลิตร ใหญ่กว่าขวดโค้กลิตรเลยครับ เนี่ยบีแล้วครับดูฮะ เนี่ย ไม่ต้องมาตัดครับธรรมชาติเขาตัดเขาเองแต่เราถ้าเราตัดแต่เริ่มแรกลูกมันก็โตไวที่เหลือก็จะโตไวนะครับ ลูกโตพอสมควรนะครับ แต่ธรรมชาติก็จะสลัดอยู่แล้วครับ เพราะว่ากิ่งนี้ ถ้าไม่มีรวมทั้งลูกที่เด็ดเป็นสักคู่นี่5 ลูกครับ นะฮะ เสียดายที่ตัดช้าไปหน่อยด้วยซ้ำไปฮะถ้าตัดเร็วนี้ลูกนี้อาจจะโตเร็ว เร็วกว่าปกติ เร็วกว่าเดิมนะครับ สวยงามครับ หมอนทองบ้านเนินครับผม ฮะ ซึ่ง คนแถวๆนี้บอกปลูกทุเรียนได้เหรอ นะครับเริ่มแรก มีลูกนี้นะครับที่ว่า50-50เนี่ยจะตัดดีหรือไม่เนี่ยนะครับ ตัดดีไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อยครับผมว่าลูกนี้สมควรตัดไหมครับ ช่วยกันออกความคิดเห็นครับผม จะตัดก็เสียดายครับ เพราะว่าดูแล้วพั่วยังแข็งแรงอยู่ แต่มันก็มีโอกาสสลัดนะครับเพราะว่า ลูกเล็กกว่าเขานะครับ แต่ถ้าเราตัดเร็วลูกนี้ก็จะโตไวนะครับ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตัดดียัง เมื่อกี้จะมาตัดลูกนี้แหละครับ ปรากฏว่า กลัวถูกตัดนี่ยังไง เขาพร้อมที่สลัดอยู่แล้วครับผมไปซะก่อนแล้วครับ กิ่งนี้ เหลือ4 ลูกครับผม ลูกนี้ก็ ลูกย่อมหน่อยนี่ครับ ลูกนี้ก็มีสิทธิ์ไปแล้วครับเนี่ย ดูว่า มีโอกาสไปสูงครับลูกนี้ดูฮะ แง้มแล้วเนี่ยแง้มแล้ว พรุ่งนี้ร่วงแน่นอน แง้มแล้วเนี่ย แตกแล้ว เฮ้ยเสียดายเสียดายเอาไปไหนก็ไปจบครับผม จบแล้วจบแล้ว สรุปแล้ว เขาพร้อมที่จะร่วงอยู่แล้วครับพร้อมที่จะถูกสลัดทิ้งนะครับ เพราะว่าเยอะไปครับผมสำหรับกิ่งนี้ เพราะกิ่งไม่โตเท่าไหร่นะครับ กิ่งไม่โตเท่าไหร่ 4-5 ลูกก็ไม่ไหวปกติว่าเหลือ6 ลูกนะครับ สลัดไปแล้ว3แล้วครับเหลือ3ลูกยังโอเคครับผมพอได้ นะครับ ลูกใหญ่นะครับ ดูลูกนู้นลูกนู้นใหญ่มาก ลูกนี้ ใหญ่กับเพื่อนนะครับ ทุเรียนแปลกนะครับก็จะ กิ่งใหญ่ๆสมบูรณ์สมบูรณ์มักไม่เคยติดลูก มาติดลูกกิ่งเล็กๆอยู่ข้างบนเนี่ย กิ่งเล็กๆเนี่ยติดดีเหลือเกิน กิ่งใหญ่ๆสมบูรณ์แทนที่จะมีได้3 ลูก4 ลูกข้างล่างๆนะ ข้างล่างไม่มีติดเลยครับ5 กิ่ง6 กิ่งเนี่ยไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8กิ่งล่างๆนะครับไม่ติดเลย8กิ่งข้างล่างไม่ติดเลยครับ มาติดอยู่กิ่งบนๆครับผมดูฮะ โอเคครับผม จะมาลุ้นลูกนี้ครับว่า จะออกดีไหมครับผม ขอความคิดเห็นด้วยครับ ว่าจะเอาออกดีไหมหรือจะเอาไว้อย่างนี้ โอเคครับผม คลิปนี้พาชมแค่นี้แหละครับ ทุเรียนบ้านเนิน บักใหญ่แล้วครับบักใหญ่แล้ว ดูว่า น่าภูมิใจไหมครับ โอเคครับผมขอบคุณสวัสดีครับ